เปิดภาพล่าสุดดวงเดือน จิไธสงค์เก็บตัวเงียบหลังสามีลาจาก สิ่งที่สั่งเสียและจัดสรรไว้ให้ดวงเดือน จิไธสงค์หนูจะพยายามตามรอยเจตนาพี่เอกสรพงษ์ชาตรีสามีผู้ล่วงลับด้วยความดีเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีจะรักษาให้ดียิ่ง ข้อความถึงคนบนฟ้า ภรรยาคู่บุญอย่างดวงเดือน จิไธสงค์ดีกรีรองอันดับหนึ่งมิสไทยแลนด์เวิลด์และรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยและอดีตนักแสดงมากฝีมือที่เดินสายบุญกันทั้งคู่โดยเฉพาะการสร้างวัดหลวงพ่อโตที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาหรือที่เรียกกันว่าวัดสรพงษ์ซึ่งสรพงษ์ชาตรีสร้างขึ้นจากศรัทธาแรงกล้า และศรัทธาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีดวงเดือน จิไธสงค์ได้โพสต์ภาพที่วัดและบรรยากาศการทำบุญตักบาตรพร้อมแคปชั่นความคืบหน้ามหาวิหารมรดกธรรมที่สรพงษ์ชาตรีสั่งเสียและจัดสรรไว้ให้พร้อมข้อความถึงคนบนฟ้าด้วยว่าเช้าอาทิตย์นี้ที่มหาวิหารสมเด็จโต บุญนี้ที่อุทยานลานบุญตามรอยตามเจตนารมณ์คนบนฟ้าบุญเช้านี้พร้อมความคืบหน้าของงานมหาวิหารมรดกธรรมสมบัติของแผ่นดินที่พี่เอกสรพงษ์ชาตรีบอกสั่งและวางจัดการจัดสรรไว้ให้ หนูจะพยายามสืบสานงานตามรอยบุญตามเจตนารมณ์ของพี่เอกที่ตั้งใจวางทุกอย่างไว้ให้อย่างดีที่สุดค่ะแต่ช่างเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ใหญ่มากๆซะเหลือเกินค่ะอุปสรรคก็มากแต่เป้าหมายมีไว้ชนกราบอนุโมทนาบุญพ่อใหญ่แม่ใหญ่กัลยาณมิตรทุกท่านที่เป็นต้นบุญเป็นพลังบุญเป็นลมใต้ปีกให้ทุกอย่างให้งานศิลป์สองแผ่นดินของสมเด็จโตเดินตามเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของพี่เอกของพระเอกค่ะ ส่งเป็นบุญให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ